ที่สนามมวยราชดำเนินนั่งกันไม่ติดแล้วครับเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่บั้งไฟโก้นี้เบ่งขึ้นมาหน่อยครับเสือดำก็อยู่ในพิกัดนี้ร้อยสามกับร้อยสี่เปิดหัวครับศึกเพชรยินดีซ้ายดีดไปก่อนอ่าแข้งขวาหลังหลุดครับ คู่นี้เน้นหนักกันที่การวางแข้งครับอ่าเตะยัดได้แล้วก็มาซ้ายคืนไปครับจากเสือดำ
เออเออนี่ครับ มา โปรโมเตอร์โบ๊ทโอ้โหออกแบบถูกเลยครับต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์ครับแหมตอนนี้กองเชียร์นี่ แบ่งเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนแล้วครับโอ้โหดู มาเสือดำครับ ซ้ายนี่ใช้ได้เลยครับดาวรุ่งพุ่งแรงบั้งไฟโก้ไม่สนขยับขยับมาหาช่องโอ้โหแล้วดูครับมาชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันน่าดูเลยครับคู่นี้
จังหวะฝีมือด้วยกันแหละครับใครจะแม่นใครจะเร็วกว่ากันเท่านั้นแหละครับนี่แหละครับเตะขวาต่อยขวาโดนเกี่ยวแล้วก็เททิ้งไปเลยนะครับเสือดำ ดูว่าชกในเกมตั้งรับก็เริ่มจะทำได้ดีนะครับมีแข้งซ้ายนี่คอยโต้คืนตลอด บั้งไฟโก้เปิดเกมนะครับขยับเข้าไปเอาละครับหมัดหน้าแย่แข้งขวามาอีกแล้วนะครับขวายาวๆกับซ้ายยาวๆจริงๆเลยครับคู่นี้
เป็นรุ่นเล็กแต่ว่าตีนหนักทั้งคู่เลยครับ ศึกเพชรยินดีของเราครับมวยไทยพรีเมียมสิบคู่เต็มอิ่มสี่คู่ True for You หกคู่หลังนี่ทางแอปพลิเคชัน พลาย ที วี นะครับใครยังไม่โหลดพลายทีวีนี่โหลดไว้แล้วก็โอ้โหเตะซ้ายว่าแข้งบินมาเลยครับใกล้เชือกกรรมการงัดออกมาแลกแข้งกันต่อครับ
อ่ะนี่ครับมายืดเยื้อเดี๋ยวรู้ครับหนึ่งปอนด์ที่ฝ่ายแดงต่อให้มีผลไหมมีผลไหมครับโอ้โห มาประเภท บั้งไฟโก้นี้ร้อยปอนด์ร้อยหนึ่งปอนด์นี่โอ้โหหาตัวจับยากแต่ว่าวันนี้โอ้โหนี่ครับโดนกระชากแล้วตามด้วยแข้งซ้าย
วันนี้ก็ดูว่าชกในเกมตั้งรับแล้วก็ทำกันบ้านมาดีแล้วครับเสือดำ มีแข้งซ้ายหนักๆในก็มีลูกขวางลูกแทงบั้งไฟโก้พยายามจะเบียดจะชนเอาละครับชิงกันนะครับเสือดำนี่คอยเกี่ยวแล้วก็โต้ด้วยซ้ายบั้งไฟโก้มีแข้งขวายาวๆเอาละครับสาดได้เนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกันละครับโอ้เกมนี้เรียกว่าระทึกจริงๆเลยครับ
หลุดหลวมนิดเดียวไม่ได้ครับคู่นี้เพราะว่าเป็นมวยเก่งนี่จังหวะสองเหมือนกันครับ แล้วใครเดินสาดแข้งนี้แล้วก็ดูทำผลงานได้ดีด้วยนะครับอ่าตีไปเสียบคืนมาครับ
ออกมาเบียดมาชนแล้วนะครับยกนี้เสือดำพยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในมาชกในเกมตั้งรับบ้างนะครับบั้งไฟโก้คอยตั้งกำแพงเอาไว้แล้วครับนี่นะครับหมัดหน้าอย่าทำลายจังหวะนะครับแล้วก็คุมเกมออกซ้ายออกขวาไปเรื่อยจะเป็นงานหนักของเสือดำแล้วนะครับมาถึงตอนนี้นี่ต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วครับ
อ่ะต้องชนเข้าไปครับอาศัยความใหญ่ครับหนึ่งปอนด์ที่มีผลอ่ะหนึ่งปอนด์ที่ใหญ่กว่ามีผลไหมตื้อเข้าไปครับเสียบเข้าไปมวยฝีมือเหมือนกันเนี่ยคือจังหวะมันกินกันนิดๆหน่อยๆนี่คือชนะน้อยก็ดูเป็นชนะเยอะครับอ้าวเสือดำมาเข้ากว่าจะเข้าไปครับตีแหมเป็นชิ้นเป็นอันไหม มาโอ้โหจับมาเหลี่ยมจับไล่แขนกดแขนของบั้งไฟโก้ก็ทำได้ดีเลยครับ
แล้วก็ ชูมือไปที่ฝ่ายแดงครับบั้งไฟโก้ทรายมูลสนุกเกอร์คลับครับ